วัดแสงธรรมตั้งอยู่ท่ามกลางป่าสนบนที่ราบสูงทางภาคเหนือของประเทศไทยอิงแอบสงบอยู่กับความร่มรื่นของป่าเขา เป็นเวลานานหลายปีที่วัดแห่งนี้ เป็นที่พึ่งพิงของเหล่าผู้ที่ต้องการปลดปล่อยความทุกข์ระทม และแสวงหาความสงบทางจิตวิญญาณท่ามกลางโลกที่วุ่นวายวัดแห่งนี้ไม่ได้ใหญ่โต หรือมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกผูกพันและศรัทธาเป็นพิเศษนั่นคือการมีอยู่ของพระหนุ่มรูปหนึ่งนามว่าพระมินผู้ซึ่งเพิ่งมีอายุครบ ยี่สิบ ปี พระมินกำพร้าตั้งแต่ยังเด็กได้รับการอุปการะเลี้ยงดู และให้การศึกษาจากทางวัดตั้งแต่ท่านอายุสี่ขวบท่านเติบโตขึ้นท่ามกลางเสียงระฆัง และควันธูปและในคืนฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ ท่านได้กลายเป็นชายหนุ่มผู้เงียบขรึมเรียบง่าย และมีใบหน้าที่หล่อเหลาอย่างน่าประหลาดแม้จะละทางโลกโกนผม และสวมจีวรสีน้ำตาลเข้มแล้ว แต่ดวงตาที่ลึกซึ้งและผิวพรรณที่ขาวผ่องของท่านก็ยังทำให้สตรีจำนวนไม่น้อยนอกทางธรรมต่างหลงไหล บ่ายวันหนึ่งในต้นเดือนมีนาคมฝนตกลงมาอย่างไม่ขาดสายขณะที่ทั้งวัดกำลังเตรียมตัวสวดมนต์เย็นจู่ๆรถลีมูซีนสีดำเงาคันหนึ่งก็จอดลงที่หน้าประตูวัดหญิงวัยประมาณหกสิบปีในชุดผ้าไหมสีขาว และสร้อยไข่มุกเดินลงมาจากรถแม้จะอายุมากแล้ว แต่เธอก็ยังคงไว้ซึ่งรูปลักษณ์ที่เฉียบแหลมและสง่างามของบุคคลที่เคยผ่านพ้นมรสุมชีวิตมาแล้วมากมาย หญิงผู้นั้นคือคุณหญิงพรทิพย์มหาเศรษฐี ด้านอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงจากกรุงเทพมหานครเธอเคยสร้างความสั่นสะเทือนทางการเงินเมื่อครั้งหย่าร้างกับสามี และสามารถควบคุมบริษัทมูลค่าหลายพันล้านบาทได้ในชั่วข้ามคืนคุณหญิงพรทิพย์เคยบริจาคเงินให้แก่วัดใหญ่ๆมาแล้วหลายแห่งแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอมาปรากฏตัวที่วัดแสงธรรมสถานที่เล็กๆที่ไม่มีชื่อเสียงและไม่โอ้อวดใดๆฉันอยากจะมาพักสักสองสามวันเพื่อทำจิตใจให้สงบ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล จะพอเป็นไปได้ไหมคะเจ้าอาวาสรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยแต่เมื่อเห็นว่าเธอไม่ได้มาพร้อมกับผู้ติดตามใดๆและนำสัมภาระมาเพียงเล็กน้อยท่านจึงอนุญาตให้เธอพักในห้องเล็กๆด้านหลังเรือนรับรองตั้งแต่วันนั้นพระมินได้รับมอบหมายให้ดูแลคุณหญิงพรทิพย์ โดยนำอาหารน้ำ และชาไปถวายให้ท่านสามครั้งต่อวัน ในตอนแรกเป็นเพียงการสนทนาสั้นๆมีเพียงคำถามถึงสารทุกข์สุขดิบ และคำขอบคุณเพียงไม่กี่คำ แต่คุณหญิงพรทิพย์ก็เริ่มให้ความสนใจพระมินมากกว่าปกติเธอถามท่านเกี่ยวกับวัยเด็กเส้นทางแห่งการบวชเรียน และความรู้สึกเมื่อต้องใช้ชีวิตห่างไกลจากทางโลกพระมินเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่การเป็นกำพร้าพ่อแม่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับเสียงระฆังวัดไปจนถึงการถูกเพื่อนเพื่อนล้อเลียนเพราะใบหน้าที่หล่อเหลา แต่กลับมาบวชเรียนคุณหญิงพรทิพย์หัวเราะเบาๆแววตาของเธอเปล่งประกายด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจระบุได้ว่าเป็นความสงสารหรือความชื่นชมกันแน่ ในช่วงหลายวันต่อมาคุณหญิงพรทิพย์เริ่มใช้เวลาอยู่บริเวณลานวัดมากขึ้นหรือบางครั้งก็เดินผ่านพระอุโบสถในช่วงที่พระมินกำลังสวดมนต์ครั้งหนึ่งเธอ เคยยืนมองพระมินเป็นเวลานานแล้วพูดเบาๆว่า ในวันนั้นที่วัดแสงธรรมมีพุทธศาสนิกชนมาสักการะเป็นจำนวนมาก พระมินช่วยเจ้าอาวาสต้อนรับแขกทำความสะอาดและสวดมนต์ตั้งแต่เช้าตรู่จนกระทั่งค่ำมืดเมื่อทุกคนทยอยกลับไปแล้วฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างหนักเจ้าอาวาสเหนื่อย จึงเข้านอนแต่หัววันเหลือเพียงพระมินที่เดินตรวจตราความเรียบร้อยรอบๆอาคารต่างๆเมื่อท่านมาถึงห้องเล็กๆด้านหลังเรือนรับรองที่คุณหญิงพรทิพย์พักอยู่ท่านเคาะประตูเบาๆเพื่อนำน้ำชาร้อนมาให้ตามปกติไม่มีเสียงตอบรับท่านเคาะเป็นครั้งที่สองประตูก็แง้มออกภายในห้องที่มีแสงไฟสีเหลืองนวลคุณหญิงพรทิพย์นั่งเงียบๆอยู่ริมหน้าต่างผมของเธอถูกปล่อยลงไม่ได้จัดทรงอย่างเรียบร้อยเหมือนปกติฝนตกหนักเหลือเกินท่านเข้ามาดื่มชาร้อนกับฉันสักแก้วนะคะเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น และแหบเล็กน้อยด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยายพระมินรู้สึกประหม่าท่านไม่เคยเข้าไปในห้องของผู้หญิงในเวลากลางคืนแต่เธอเป็นแขก และมีอายุมากแล้วท่านจึงคิดว่า เราแค่จะนั่งสักครู่คงไม่มีอะไรผิดพลาด บรรยากาศภายในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ภายนอกฝนยังคงตกลงมาไม่ขาดสายคุณหญิงพรทิพย์รินชาใส่ถ้วยกระเบื้องสีขาวสองใบมือของเธอสั่นเล็กน้อยพระคุณเจ้าท่านทราบหรือไม่ว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่คุณโยมผมไม่ทราบขอรับแต่ที่นี่สงบเงียบคงช่วยให้คุณโยมทำใจให้สงบได้คุณหญิงพรทิพย์ส่ายหน้าเล็กน้อยน้ำตาคลอเบ้า ฉันเหงาฉันเคยมีโลกทั้งใบอยู่แทบเท้าสามีของฉันลูกของฉันบริษัท และเพื่อนๆแต่ตอนนี้ทุกอย่างเหลือเพียงความว่างเปล่าความเงียบเข้าปกคลุมมีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านช่องประตู แล้วฉันก็ได้พบกับท่านเธอกล่าวน้ำเสียงของเธอแทบจะขาดหาย เมื่อฉันมองท่านสวดมนต์ในเช้าวันนั้นฉันรู้สึกว่าหัวใจของฉันกลับมามีชีวิตอีกครั้งพระมินรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติท่านลุกขึ้นยืน ถึงเวลาสวดมนต์กลางคืนแล้วผมขอตัวก่อน แต่ก่อนที่ท่านจะทันได้หันหลังคุณหญิงพรทิพย์ก็คว้ามือท่านไว้มือที่ผอมบางและสั่นเทาของเธอแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ได้โปรดขอเพียงนาทีเดียวเท่านั้นฉันมีชีวิตอยู่มาหกสิบปี แต่ไม่เคยได้รับความรักในฐานะผู้หญิงอย่างแท้จริงเลยแม้แต่ครั้งเดียวพระมินยืนนิ่งมือของท่านยังคงอยู่ในมือของเธอสายตาของเธอที่มองท่านไม่ได้เป็นสายตาของพุทธศาสนิกชน หรือสายตาของมารดาแต่เป็นสายตาของผู้หญิงที่กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความรัก และแล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นคุณหญิงพรทิพย์เดินเข้ามาและประทับริมฝีปากของเธอลงบนริมฝีปากของพระมิน ในตอนแรกท่านยืนนิ่งราวกับถูกฟ้าผ่า แต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาพระมินก็สะบัดตัวออกใบหน้าของท่านซีดเผือดดวงตาแดงก่ำไม่ได้นะขอรับคุณโยมกำลังทำผิดวินัยผมผมไม่สามารถนับตั้งแต่คืนนั้นพระมินไม่กล้าเข้าใกล้บริเวณเรือนรับรองอีกเลยทุกครั้งที่เจ้าอาวาสจะให้ท่านนำชาไปถวายคุณหญิงพรทิพย์ท่านก็จะหาทางหลีกเลี่ยง และยกหน้าที่นั้นให้กับพระรูปอื่น แต่ไม่มีใครเข้าใจเหตุผลเพราะปกติแล้วพระมินเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูง และไม่เคยปฏิเสธงานใดๆของวัดเลย สามวันผ่านไปพระมินใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งในใจด้านหนึ่งคือความละอายใจที่จิตใจของท่านหวั่นไหวกับผู้หญิงคนหนึ่งอีกด้านหนึ่งคือความรู้สึกที่ยังคงติดตาตรึงใจกับจูบอันสั้นนั้นมันเหมือนกับรอยไหม้ที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจไม่มีทางที่จะลบมันออกไปได้ในคืนที่สามเมื่อไฟทุกดวงในวัดดับลงแล้วพระมินยังคงนั่งอยู่ตามลำพังใต้ต้นโพกลางลานวัด ดวงจันทร์ส่องแสงรำไรผ่านใบไม้ท่านหลับตาลงสวดมนต์ แต่จิตใจของท่านกลับวุ่นวายดุจใยแมงมุมเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักปกติแล้วพระมินไม่ค่อยใช้โทรศัพท์แต่ในวันนี้ท่านรู้สึกไม่สบายใจจึงเปิดเครื่องขึ้นเสียงที่ปลายสายเป็นของคุณหญิงพรทิพย์พระคุณเจ้าฉันขอโทษฉันไม่ควรทำเช่นนั้นแต่ฉันแกล้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไปแล้วหัวใจของฉันเจ็บปวดราวกับมีใครบีบรัดมันไว้ได้โปรดมาหาฉันสักครู่เถอะขอรับขอเพียงชั่วครู่เดียวพระมินเงียบงันกำโทรศัพท์ในมือแน่นมือของท่านสั่นเทาแล้วท่านก็พูดเบาๆว่า คุณโยมอย่าโทรมาอีกเลยเรื่องราวในคืนนั้นไม่ควรเกิดขึ้นหวังว่าคุณโยมจะรีบออกจากวัดไปโดยเร็ว ปลายสายเงียบไปชั่วขณะแต่แทนที่จะวางสายคุณหญิงพรทิพย์ก็เริ่มสะอื้นฉันจากทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว และตอนนี้ฉันกลับต้องเสียท่านไปด้วยแต่ท่านไม่เข้าใจฉันกำลังตั้งครรภ์ลูกของท่านอยู่ความเงียบเข้าปกคลุมร่างกายของพระมินแข็งทื่อไปทั้งตัวหูของท่านอื้งดวงตาเบิกกว้างราวกับไม่เชื่อสิ่งที่ท่านเพิ่งได้ยิน คุณโยมว่าอะไรนะ ฉันแน่ใจฉันเพิ่งไปตรวจมาเมื่อสามสัปดาห์ก่อนไม่มีใครอื่นนอกจากท่านฉันขอสาบานต่อหน้าพระพุทธรูปเช้าวันรุ่งขึ้นบรรยากาศภายในวัดแสงธรรมดูอึดอัดอย่างไม่น่าเชื่อเจ้าอาวาสพระครูชินวุฒิได้เรียกประชุมด่วนที่พระอุโบสถประกอบด้วยบุคคลเพียงสี่คนได้แก่ตัวท่านเอง พระมิน พระภิกษุรูปหนึ่งที่ดูแลเรือนรับรองและอีกคนหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาปรากฏตัวคุณหญิงพรทิพย์พระมินเดินเข้าไปในพระอุโบสถพร้อมกับก้มหน้าลงต่ำหัวใจเต้นแรงด้วยความสับสนคุณหญิงพรทิพย์นั่งอยู่ห่างออกไปในชุดผ้าไหมสีน้ำเงินที่เรียบง่ายใบหน้าของเธอซีดเผือดแต่สายตาของเธอดูนิ่งสงบราวกับได้เตรียมตัวมาแล้วล่วงหน้าเจ้าอาวาสมองทั้งสองแล้วกล่าวเบาๆว่า พระมินอาตมาอยากฟังจากปากของท่านเองมีสิ่งใดที่ต้องสารภาพกับทางวัดหรือไม่พระมินเงียบไปเป็นเวลานานริมฝีปากของท่านขยับแต่ไม่มีเสียงใดๆออกมาในสมองของท่านยังคงดังก้องด้วยเสียงของคุณหญิงพรทิพย์เมื่อคืน ฉันกำลังตั้งครรภ์ลูกของท่านคุณหญิงพรทิพย์ค่อยๆวางซองสีขาวลงบนโต๊ะทุกสายตาพุ่งไปที่ซองนั้นเจ้าอาวาสเปิดออกภายในมีภาพอัลตราซาวด์ทารกในครรภ์พร้อมกับผลการตรวจเลือดเบื้องต้น นี่คือใบยืนยันว่า ฉันตั้งครรภ์ได้สามสัปดาห์แล้วฉันขอยืนยันว่าเด็กคนนี้เป็นลูกแท้ๆของพระมินคำพูดนั้นราวกับระเบิดลูกใหญ่ที่ระเบิดขึ้นกลางพระอุโบสถพระภิกษุที่ยืนอยู่ด้านหลังตกใจในขณะที่เจ้าอาวาสผู้ซึ่งเป็นที่น่าเคารพและสงบนิ่งก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยมือของท่านสั่นเทา พระมินคุกเข่าลงมือกำจีวรสีน้ำตาลเข้มแน่นเหงื่อไหลท่วมแผ่นหลัง ผมไม่ปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของผมผมไม่ได้รักษาศีลผมขอยอมสึก และออกจากวัดหากท่านอนุญาตบรรยากาศเงียบสงัดจนน่าอึดอัด คุณหญิงพรทิพย์พูดต่อสายตาของเธอมองไปที่เจ้าอาวาส ฉันไม่ได้ต้องการบีบบังคับพระคุณเจ้าฉันไม่ต้องการชื่อเสียง หรือทำลายวัด หรือทำให้ท่านต้องถูกขับไล่ฉันเพียงต้องการให้ความจริงได้รับการยอมรับเพื่อที่เด็กคนนี้ จะได้มีชีวิตอยู่โดยไม่รู้สึกผิดบาปวันที่พระมินออกจากวัดฝนตกลงมาอย่างหนักทั้งวัดแสงธรรมยืนเงียบมองตามร่างของชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆและกางเกงขายาวธรรมดาธรรมดามือของเขากอดถุงผ้าไว้แน่นเท้าของเขาก้าวช้าๆผ่านประตูวัด ซึ่งเคยเป็นที่ที่เขาเติบโตมาตั้งแต่เด็กไม่มีใครพูดอะไรมีเพียงเสียงระฆังวัดที่ดังขึ้นสามครั้งเป็นการกล่าวคำอำลาแก่ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติธรรมสำหรับพุทธศาสนิกชนมากมาย พระมินย้ายไปพักชั่วคราวในวิลล่าเล็กๆที่เชียงใหม่ ซึ่งคุณหญิงพรทิพย์ได้เช่าไว้วิลล่าแห่งนี้ซ่อนตัวอย่างสงบอยู่กลางป่าสน ซึ่งเดิมทีเป็นบ้านพักตากอากาศสำหรับช่วงสุดสัปดาห์ แต่บัดนี้ได้กลายเป็นที่พักชั่วคราวสำหรับผู้ที่เคยสาบานว่า จะใช้ชีวิตตลอดไปกับทางพระพุทธศาสนา ในคืนแรกที่ออกจากวัดพระมินยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำมองศีรษะที่โกนเกลี้ยงของตนเองดวงตาที่ลึกซึ้ง และใบหน้าอันอ่อนเยาว์ที่ไม่เคยคุ้นเคยกับแสงไฟปกติบนหิ้งข้างกระจกมีกรรไกรตัดผมที่คุณหญิงพรทิพย์วางไว้ให้แต่ท่านไม่ได้ใช้กรรไกรท่านใช้มือของตัวเองดึงส่วนที่งอกออกมาจากศีรษะออกจากนั้นก็มองตัวเองในกระจกราวกับต้องการจะตัดขาดส่วนที่เหลือของการเป็นพระออกไปน้ำตาไหลอาบแก้ม โดยที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ไม่กี่วันต่อมาสื่อมวลชนเริ่มได้กลิ่นข่าวหนังสือพิมพ์ออนไลน์บางฉบับลงข่าวคลุมเครือว่า มหาเศรษฐีหญิงสูงอายุคนหนึ่งประกาศตั้งครรภ์กับอดีตพระหนุ่มคนหนึ่ง โดยที่ยังไม่เปิดเผยชื่อคุณหญิงพรทิพย์เงียบ และจ้างทนายความเตรียมการทางกฎหมายไว้ทั้งหมดส่วนพระมินก็อยู่แต่ในบ้านอ่านบทสวดมนต์เพียงลำพัง และบางครั้งก็นั่งเงียบๆอยู่ข้างหน้าต่าง บ่ายวันหนึ่งคุณหญิงพรทิพย์เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับกระดาษอัลตราซาวด์แผ่นใหม่ หมอบอกว่าเป็นลูกสาวคุณอยากจะตั้งชื่อให้เขาไหม บ่ายวันหนึ่งที่มืดครึ้มขณะที่พระมินกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ระเบียงบ้านโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นด้วยเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยหลังจากลังเลอยู่สองสามวินาทีเขาก็รับสายปลายสายเป็นเสียงของผู้ชายที่แหบแห้งสวัสดีครับพระมิน หรือตอนนี้ควรจะเรียกว่าคุณมินดีผมอยากจะถามเพียงคำถามเดียวท่านเตรียมใจไว้หรือยังหากทุกคนรู้ความจริงแล้วท่านจะเป็นใครท่านเป็นใครพระมินถามกลับอย่างร้อนรน ผมเป็นคนที่เคยอยู่ในวัดแสงธรรมผมเคยเคารพท่านมากจนกระทั่งผมได้เห็นรูปนั้นสายโทรศัพท์ก็ตัดไปไม่ถึงสิบนาทีต่อมาบทความหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในเว็บไซต์ข่าวซุบซิบชื่อดัง อดีตพระหนุ่มชื่อดังจากเชียงใหม่ถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์กับมหาเศรษฐีหญิงวัยหกสิบปีพร้อมหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้บทความแนบภาพถ่ายที่แอบถ่ายอย่างชัดเจนเป็นภาพพระมินนั่งอยู่ในห้องคุณหญิงพรทิพย์วางมือบนหน้าท้อง และเขาก้มลงไปใกล้ราวกับกำลังจะจูบหน้าผากของเธอภาพนั้นไม่สามารถบอกถึงบริบทที่ชัดเจนได้แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้โลกโซเชียลร้อนระอุได้ในทันทีภายในหนึ่งชั่วโมงบทความดังกล่าวถูกแชร์ไปทั่วทุกที่กลุ่มพุทธศาสนาต่างๆเริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์มีบางคนที่สงสาร แต่ส่วนใหญ่รู้สึกโกรธแค้นอดีตพระหนุ่มทำตัวแบบนี้ได้อย่างไร มหาเศรษฐีหญิงตั้งท้องกับพระไม่น่าเชื่อพระพุทธศาสนาถูกทำให้มัวหมองด้วยผู้ที่ไม่รักษาศีล บ้านหลังเล็กๆกลางป่าสนที่เคยสงบสุขตอนนี้กลายเป็นที่จับตามองหน้าต่างถูกขว้างด้วยก้อนหินนักข่าวแห่กันมาคุณหญิงภรทิพย์ ต้องจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาเฝ้าในคืนนั้นพระมินนั่งนิ่งไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมพูดอะไรดวงตาของเขาจ้องมองไปยังภาพที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์คุณหญิงภรทิพย์เดินเข้ามาเบาๆและวางมือบนไหล่ของเขา เราไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแต่เราไม่ได้อยู่ในโลกที่คนอื่นจะยอมรับได้ง่ายๆพระมินเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ไม่ได้ผิดแต่เป็นความผิดเพราะครั้งหนึ่งผมเคยเป็นพระและตอนนี้เพียงแค่คำพูดเดียวว่าพระละเมิดศีลความศรัทธาที่ผู้คนเคยมีต่อวัดก็สลายไปในอากาศในคืนนั้นคุณหญิงภรทิพย์นอนไม่หลับในหัวของเธอ เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบทำไมพระหนุ่มวัยยี่สิบปีถึงมาใกล้ชิดกับผู้หญิงวัยหกสิบปีอย่างเธอ มีแผนการอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่ หรือเป็นเพียงความหลงผิดชั่วขณะเมื่อนาฬิกาบอกเวลาหนึ่งนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเสียงโทรศัพท์บ้านในห้องรับแขกก็ดังขึ้นเสียงนั้นแปลกปลอมในความเงียบยามค่ำคืนจนทำให้เธอสะดุ้งเธอสวมเสื้อคลุมเดินลงมาเปิดไฟ และรับสายด้วยน้ำเสียงที่กังวลสวัสดีค่ะใครคะผมคือพระมินขอรับปลายสายเป็นเสียงสั่นเทาเหมือนคนเพิ่งร้องให้มา ท่านโทรมาหาฉันเวลานี้มีเรื่องอะไรคุณหญิงพรทิพย์ถามกลับหัวใจของเธอเต้นรัวผมทนไม่ไหวแล้วครับผมอยู่ที่หน้าประตูวิลล่าของคุณ คุณหญิงพรทิพย์รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเธอไม่คิดอะไรอีกต่อไปเปิดประตูออกไปในความมืดสลัวพระมินยืนอยู่ที่นั่นในชุดที่หลวมผมเผ้ากระเซาะกระเซิงดวงตาแดงก่ำเขานั่งลงบนบันไดโอบศีรษะ ด้วยสองมือพูดออกมาท่ามกลางเสียงสะอื้น ผมถูกบีบบังคับ เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดผมไม่กล้าพูดเพราะกลัวตายคุณหญิงพรทิพย์ตัวแข็งทื่อถูกบีบบังคับใครเป็นคนบีบบังคับเจ้าอาวาสครับเจ้าอาวาสของผมและคนอีกกลุ่มหนึ่งพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงครับคุณโยมพวกเขาใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการทำสิ่งผิดกฎหมาย และคุณคุณเป็นเพียงเบี้ยในแผนการของพวกเขาร่างของคุณหญิงพรทิพย์เย็นเฉียบคำสารภาพของพระมินเหมือนกับน้ำเย็นที่สาดใส่จิตใจที่สับสนของเธอ แล้วการตั้งครรภ์ของฉันละ่ะเธอถามด้วยน้ำเสียงที่ขาดห้วงพระมินเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก นับตั้งแต่ข่าวการตั้งครรภ์ของมหาเศรษฐีหญิงพรทิพย์กับพระหนุ่มวัยยี่สิบปีนามว่า พระมินแพร่กระจายออกไปบรรยากาศรอบๆวัดแสงธรรมก็ตึงเครียดขึ้นอย่างน่าประหลาดใจผู้คนนักข่าว และเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นต่างพากันมาสอบถามสืบสวน และค้นหาที่มาที่ไปของเรื่องราว แต่ท่ามกลางพายุข่าวพระมินกลับยังคงมีท่าทีสงบนิ่งอย่างประหลาด อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดก็คือคุณสิรินนักข่าวอาวุโส จากสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นหลังจากสืบสวนอย่างเงียบๆอยู่หลายวันเธอ ก็ได้พบกับเอกสารเก่าจากบ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ในเอกสารมีข้อมูลของเด็กชายคนหนึ่งชื่อเด็กชายมงคล เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเคยอาศัยอยู่ที่นั่นจนถึงอายุ สิบห้า ปีก่อน จะได้รับการอุปการะจากพระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อนำไปบวชเรียนที่วัดแสงธรรม แต่สิ่งที่ทำให้คุณสิรินตกใจยิ่งกว่าคือภาพถ่ายที่แนบมากับเอกสาร ใบหน้าของเด็กชายมงคลมีความคล้ายคลึงอย่างน่าประหลาดกับชายที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งก็คือสามีเก่าของคุณหญิงพรทิพย์คือคุณวิชัยนักธุรกิจผู้มีชื่อเสียงที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วขณะไปทำงานที่เชียงใหม่ ในคืนเดียวกันคุณสิรินได้ไปพบคุณหญิงพรทิพย์อย่างเงียบๆและมอบเอกสารให้เธอเมื่อถือภาพขาวดำของเด็กชายในมือคุณหญิงพรทิพย์ก็รู้สึกราวกับหัวใจหยุดเต้นใบหน้าของเด็กชายคนนั้นเหมือนกับคุณวิชัยในวัยหนุ่มมากเหลือเกิน เธอหวนรำลึกถึงปีที่คุณวิชัยไปทำงานที่เชียงใหม่ และหายตัวไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีใครพบศพความสงสัยเข้าครอบงำจิตใจของเธออย่างรุนแรงไม่ใช่ความรักไม่ใช่ความผิดบาปแต่เป็นความรู้สึกไม่สบายใจจนน่าขนลุกเป็นไปได้ไหมที่พระมินคือลูกชายของวิชัย และก็เป็นลูกของฉันด้วยเธอ จึงรีบเรียกพระมินมาพบในทันทีในคืนที่ฝนตกหนาวเหน็บทั้งสองนั่งอยู่ตรงข้ามกันในห้องกระจกแสงเทียนส่องไหวใบหน้าของพระมินไม่สงบนิ่งเหมือนปกติอีกต่อไปเขาราวกับจะรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังจะถูกเปิดเผย ข่าวการตั้งครรภ์ของมหาเศรษฐีหญิงวัยหกสิบปีและประกาศว่าพ่อของเด็กในครรภ์คือพระหนุ่มวัยยี่สิบปีนามว่า พระมินได้แพร่กระจายไปทั่วภาคกลางของประเทศไทยราวกับพายุในขณะที่ผู้คนยังคงตกตะลึงเช้าวันรุ่งขึ้นสถาบันพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศเรียกตัวพระมินเข้าชี้แจงอย่างเร่งด่วนที่สำนักงานใหญ่ของสถาบันเพื่อไขข้อเท็จจริงคณะกรรมการสอบสวนพิเศษ ยังได้รับการจัดตั้งขึ้นที่วัดแสงธรรมสถานที่ที่พระมินบวชเรียนบรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดผู้คนที่เคยศรัทธาท่านตอนนี้ต่างสับสนผิดหวังและบางคนถึงกับเรียกร้องให้ท่านออกจากผ้าเหลืองไปแต่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่หลายคนคิดพระมินไม่ได้หลบหนีในเช้าวันนั้นท่านปรากฏตัวที่หน้าประตูวัดศีรษะ ของท่านยังคงโกนเกลี้ยงมือถือลูกประคำใบหน้าของท่านดูสงบนิ่งอย่างประหลาดท่านกล่าวกับสื่อมวลชนสั้นๆว่าผมไม่ปฏิเสธสิ่งใดๆถ้าเป็นกรรมที่ต้องชดใช้ผมจะแบกรับไว้ ที่สำนักงานสถาบันการประชุมกินเวลานานถึงหกชั่วโมงพระผู้ใหญ่หลายรูปออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง โดยอ้างว่านี่เป็นรอยด่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาของจังหวัดนี้ แต่ก็มีพระภิกษุหนุ่มบางรูปแนะนำให้สืบสวนให้ละเอียดถี่ถ้วน เพราะพวกเขาเคยเห็นคุณหญิงพรทิพย์มาที่วัดหลายปีก่อนในสภาพจิตใจที่สับสนและพระมินเป็นผู้ที่ช่วยให้เธอสงบลงได้ ข่าวการตั้งครรภ์ของมหาเศรษฐีหญิงวัย หกสิบ ปี กับพระหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ไม่ได้เป็นเพียงข่าวลืออีกต่อไปแต่มันได้กลายเป็นหัวข้อข่าวหลักของหนังสือพิมพ์ทั้งขนาดใหญ่ และขนาดเล็กทั้งในและต่างประเทศ สื่อต่างประเทศยกให้เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องอื้อฉาวทางศาสนา และสังคมที่ใหญ่ที่สุดในทศวรรษในเอเชียสถาบันพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ได้จัดการแถลงข่าวอย่างรวดเร็ว โดยประกาศตัดขาดพระมินอย่างถาวรจากสถาบัน วัดที่พระมินเคยปฏิบัติธรรมก็ถูกปิดลงอย่างเป็นทางการ และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากอยู่ในสภาวะสับสน และสูญเสียศรัทธาอย่างลึกซึ้งในส่วนของมหาเศรษฐีหญิงคุณหญิงพรทิพย์แม้จะมีอำนาจ และเงินทอง แต่เธอก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบได้นักลงทุนต่างพากันถอนเงินออกจากโครงการที่เธอ เป็นเจ้าของหุ้นของบริษัทที่เกี่ยวข้องร่วงลงอย่างหนักเธอถูกกรมสรรพากรสอบสวนในข้อหาหลีกเลี่ยงภาษี และฟอกเงินในอดีตแม้ จะยังไม่มีข้อสรุปอย่างเป็นทางการ สิ่งที่ทำให้ประชาชนตกใจมากที่สุดคือการที่คุณหญิงพรทิพย์ออกมาให้สัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติอย่างไม่หลีกเลี่ยงเธอยอมรับความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมทั้งหมดกับพระมิน และร้องไห้ฉันรู้ว่าฉันทำผิดแต่ฉันไม่เสียใจที่ได้รักฉันเพียงเสียใจที่ความรักนั้นทำให้หลายคนต้องเจ็บปวด และทำให้ผู้คนมากมายสูญเสียศรัทธาเธอยังยืนยันด้วยว่าทารกในครรภ์ของเธอแท้งไปแล้ว เนื่องจากสุขภาพของเธอในวัยชราไม่อำนวยนี่เป็นความตกใจทางจิตใจที่ยิ่งใหญ่มากทำให้เธอต้องเก็บตัว และไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะอีกเลย พระมินหลังจากถูกตัดขาดจากสถาบันก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยมีข่าวลือว่า เขาไปบวชใหม่ในประเทศลาวหรือประเทศไทยอีกครั้ง และมีข่าวอีกว่า เขาได้เปลี่ยนสถานะเป็นฆราวาสและแต่งงานกับผู้หญิงต่างชาติแต่ทั้งหมดก็เป็นเพียงข่าวลือ